สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องหม่องนี่อีสานครับ มื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องมาเลาะอีกแล้วพี่น้อง ผมบ่ไกลหรอกครับอยู่ใกล้ๆบ้านเนี่ยพี่น้องอยู่แถวๆอ่างนี่แหละครับ อยู่บ้านบ้านอ่างทองเนาะพี่น้องเนาะเขตนี้น่าจะเป็นบ้านอ่างทองครับนี่ ผมมาจอบเบื้องหลายเที่ยวแล้วครับบ่พ่อเจ้าของอยู่เที่ยนี่ มื้อนี้ก็ พ่อเจ้าของแล้วครับมื้อเนี่ย เป็นเป็นคุณตาเราอยู่เด้อพี่น้องเด้อนี่ แต่ว่าเจ้าของนุ่มๆน่ะบ่เห็นว่าท่านถามข่าวแล้วว่าไป เพิ่นเป็นทำงานเนาะครับอยู่พุ่นละอบตพี่น้อง เอาครับเบิ่งดูเบิ่งสวนเพิ่นปลูกอย่างแน่ครับ ก็สิเป็นเน้นเป็นการชมด้วยครับเพราะว่าสวนเรานี่หลากหลายอีหลีพี่น้อง ชมเป็นสวนผลไม้ผสมผสานปลูกผักปลูกมีไปที่แหละครับ นี่ครับทางเข้ามา พูดแล้วถ่ายอยู่พุ่นพี่น้อง นี่ครับ ไล่ขวัญปียาว่าซั่นพี่น้อง พอครับเนี่ยที่เอาแต่ว่าสีย่างได้จาก ผลไม้ชนิดใดก็เอาซ้ำนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยที่เราหลายหลายเด้อพี่น้อง นี่ครับเบิ่งเอา ทั้งพี่กับแม่นได้ครับผัว เป็นหมักม่วงเริ่มเป็นดอกแล้วเป็นหมักม่วงหมักสมโอ เป็นต้นพันธุ์จริงพันธุ์นึงสิก็พอได้ขายอยู่ครับเนี่ย นี่ครับหลายอย่างหลายแนว เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ขอไผ่มีต้นกล้วยมี ต้นอย่างน้อต้นยาง ต้นแคต้น ผักหวานนี่แหละครับ ตามที่ผมรู้นี่ละ พี่อาครับเบิ่งดู เริ่มเข้าอาณาจักรสวนผลไม้แล้วเด้อพี่น้อง โอ้ยตามมามาอยู่ไกลแต่หือวันนี้ไหม พี่อาพาดเบิ่งพี่น้องเบิ่งเราหอหมัก เป็นหมักสีดาครับ หมักสีดาหมักม่วงแล้วครับที่เลียวๆเห็นอยู่เนี่ย ไปครับไปหาเจ้าของแล้วก่อนค่อยสิรู้จัก อ๋อเสาอีหยังเนี่ยตามมาหลายแท้นี่แหม่
โอ้เสาเจ้ามังกรเก่า
โอ้แต่ก้อนปลูกแก้วมังกร
ครับเจ้ามังกรเกิดโลกเบิดได้รู้แต่
เอาครับวันนี้เอาตาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาตามไหมเอาเสียงแจ่มแจ่ม
ครับ
เออนี่ละ
เสานี่เสาเจ้ามังกรมันเจ้ามังกรเกิดโลกโลกได้ออกแล้วได้ปลูกสมโอ
ครับ ครับ ตอนนี้ปลูกหมักสมโอ
ครับ
โอตาแนะนำซื้อก่อนครับซื้ออย่างตามมาพี่ตามืดหน้ามืด
โอ้
มามาเด็ดเด็ดเปียกค่อยแจ้ง
ครับ
เออเนี่ยแจ้งแล้ว
ผม นายแก้วเสมาเพชรครับไร่ขวัญปิยา
ครับ บ้านเอียงตาเนี่ย
บ้านห้างสูงตำบลบ้านดอนผู้เขียว
โอ้บ้านห่างสูงดีว่ากันผมเอิ้นเป็นบ้านอ่างทองเนาะพี่น้อง
ครับ มันเขตมันติดเขตอยู่บ้านอ่างทอง
ครับบ้านเดียวกันแล้วเนาะตาเนาะ
ครับ ครับ
โอ้เดี๋ยวนี้เป็นเน้นปลูกหมากสมโอ
หมู่สี่ ครับลงสมโอแล้วลูกอ้อยปลูกสมโอ
โอ้ ตอนแรกก็เฮ็ดอ้อยคือกันตีตา
ลงทุนหลาย ครับไปกินปลาอ้อย
โอ้เขตป่าอ้อย
ปลาอ้อย
มาปลูกแก้วมังกร
ครับปลูกแก้วมังกรมาแก้วมังกรเกิดโลก
โอ้แล้วมาปลูกสมโอ
ลูกแก้วมังกรแล้วปลูกสมโอที่ไหน
ครับ แล้วอันนี้เด้ครับปลูกได้จากปีแล้วคืองามแล้วตาเนี่ย
โอ้มะม่วงมะม่วงพระน้ำดอกไม้สีทองนี่สี่ปีครับ
สี่สี่ปีแล้วตีตาเนี่ย
ครับสี่ปีแล้วปีกายได้เก็บแล้ว
ปาดเป็นดอกแล้วนี่แม่ตาติดหน่วยแล้วเนี่ย
เริ่มเริ่มเป็นดอกแล้วเริ่มออกดอก
ปาครับตาที่พาชมอย่างปลาตาทั้งพี่อันคอกคอกนี่คืออย่างตาเนี่ย
ลูกข้อลูกเคยของการเลี้ยงแมงดา
เลี้ยงแมงดาบ่ทันเลี้ยงตีครับ
เออ ยังครับหาพันธุ์บ่ได้
โอ้
พ่อแมงดา
อันนี้เด้หมักสีดานี่ก็ลายทั้งตีตาเนี่ย
โอ้คนนี้สองร้อยกว่าต้นพันจิมจุ
โอ้พันจิมจู
พันจิมจุ
มะม่วงน้ำดอกไม้นี่ได้จากต้นตา
คนนี้สองร้อยกว่าต้น
ปาด ปลูกระยะห่างจากเม็ดครับเนี่ย
ประมาณเนี่ย ห้าเมตรนั่นไงห้าเมตร
ที่เติบอยู่ได้เนี่ยเนาะ
ครับมันยังทีอยู่
เนี่ยประมาณนี้โอ้นี่ปลูกสลับกันเลย
เออห้าเมตร ครับปลูกซับ
เป็นหมักฮุ้งหมักหอยกับลาย
ปลูกฮุง
แต่ว่าแปลงหมักสมโออยู่ข้างล่างมันบ่ตาพุ่นน่ะ
อยู่ข้างล่างแปลงตัวข้างล่าง
เอาครับเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งสมโอแล้วเบิ่งอันนี้ก่อนครับปีเนี่ย
ครับ
เนี่ยครับกำลังเป็นดอกเนาะตาเนี่ยเนาะ
กำลังออกดอกกำลังออกดอก
เป็นดอกในฤดูเลยตีตาเนี่ย
ครับ บ่ได้ลากสารออก
โอ้บ่ได้เลี้ยงสารหยังเลย
ครับบ่บ่มีอย่าง
อ่าปลูกมาสี่ปี
เรียกสารธรรมชาติ
ให้ผลผลิตแล้วจากปีตา
ลูก แล้วปีที่สาม
โอ้ให้ปีที่สามเอาเป็นมาแต่ปีสองปีพุ่นตี
เนี่ย ครับ เพราะว่าเขาทาบ
โอ
ทาบจ้ริง
ถาบจริงมา
ทาบจริง
ปาดอกเราโดกดอกพี่น้องป่ะ
กำลังกำลังเริ่มออก
นี่ตาเราทั้งเลี้ยงหลานทั้งเฮ็ดสวนได้ป่ะ
กำลังเริ่มออกดอก หลานหลานมาอยู่น้ำมันหยุด
หมักม่วงกับลายหมักซีดากับลายตอนนี้ผลผลิตมีอย่างขายตาหมักซีดาติย้ำเนี่ย
ครับกีดามันก็ไว้แน่แล้ว
โอ้หมักซีดาไว้แล้ว
ครับไว้แล้วมันต้นมันแก่เพราะนี่แต่งกิ่งไหม
โอ้แต่งกิ่งใหม่แต่ว่าสะอ่อนดอกมะม่วงเนาะตาเนาะ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว เม็ดหุ่นแล้วกีดา
ปาดผมมาไว้เลยพี่น้องคันมาซ่าก็นี่มะม่วงแล้วสิเต็มเดี๋ยวสิจอบมาเบิ่งมะม่วงอีกเนาะตาเนาะ
ครับรอรอเบิ่งหมกม่วงอีก
พวกครับเบิ่งหมักซีดาหมากอย่างเราหลายหลายครับ เฮ็ดเอาเองเล่นบ่ตาเนี่ยสองเท่านี่ตี
ครับเพชรครับเพชรเอง
ว่างๆลูกเขยค่อยมาตีวันหยุดอ่ะ
ว่างเสาร์อาทิตย์ก็มา
โอ้ลูกเขยเรารับราชการพี่น้อง
มามาเมื่อเช้ามาเมื่อแลง
ครับมาเสามาแรง ในเนื้อที่จากไรตาเฮ็ดทำการเกษตร
ตรงนี้ที่นี่สามไร่
โอ้โน้นนี่สามไร่
ครับสามไร่เนี่ยที่สิบไร่
แต่ว่าหมักสมโออีกเจ็ดไร่เตี๋ย
เนี่ยเป็นบัวเจ็ดไร่
ต่อไปก็สิมาทายสวนหมักสมโอนี่แหละครับบ้านห้างสูงนี่ละ
ครับ
บ่ต้องไปบ้านหนองผักหลอดย่างเนาะตาบัดนี้
ครับ
คลิปนี้เป็นการเน้นเน้นเน้นชมสวนเด้อครับสวนเราใหญ่ใหญ่ ใช่ไหมเจ้าของพี่น้อง นอกจากผลไม้สองชนิดนี่ปลูกอย่างเนี้ยตาในเนี่ยที่สามไร่น่ะปลูกกล้วยนี่ตี
ปลูกกล้วยมัน
ปลากล้วยอย่างมางามเสียตา
โอ้ย ไป อบรมด้วยเพื่อนของประแดงกล้วยพันธุ์ไหนบูไปซื้อเบี้ยมาเบี้ยห้าสิบบาทกล้วยบู
อ๋อ มันคือมีแต่ต้นเชียนคือบ่เห็น
เสียมตัดไปแล้ว
ปลาต้นกล้วยไหมพี่น้องมึงด้วย
ครับต้นเสียมตัดไปแล้ว
สูงคัก เอ๊ะแต่ม่วงแล้วติดดอกดีไว้น้องม่วงไหม กว่าติดสุดต้นเลย
กำลังกำลังเริ่มออก
การปลูกมะม่วงมันเฮ็ดยากบ่ตาจะปลูกแนวใดแนวคืองามดีแท้
โอ้นี่เอาต้นส้มแล้วมาปลูกอ่ะเขาเอายอดมาทาบเอา
โอ้เอามาทาบเอาเองเจ้าเป็นคนเฮ็ดเอาเองเลยติ
ครับ เฮ็ดเองทาบเองเนี่ย
โอ้เอา
ทาบเอง
เอาต้นนั้นมาฝังดินเลยติต้นต้นปลามันน่ะ
ครับ ครับต้นส้ม
โอ้แสดงว่าเป็นหากหากแก้วโดยตรงเลยเนาะ
นี่นี่ต้นห้าแก้วนะ
บ่ได้เอาง่าตอนง่าหยังมาได้ครับนี่
ส่วนต้นสำเร็จอยู่ทั้งพุ่นไป้ตะ
โอ เบิ่งพี่น้องเบิ่งหลายหลาย จากฟังนี้แล้วฟังพูดกับปลูกคือกันติตาทั้งพูน
ทั้งทั้งบุญเด้ทั้งบุญต้นสำเร็จด้วย
ต้นที่ซื้อมาสำเร็จอ่ะ
แม่นเขาเขาแต่งกิ่งอย่างเขา
โอ้แต่ว่าอันนี้เจ้ามาเฮ็ดเอาเอง
อันนี้ต้นถือต้นส้มมันเขาต้นสามสิบบาทเนี่ย
ป้าพี่น้องหมักสีดากันหลายครับ
เนี่ยต้นสามสิบบาท
ตอนนี้เรากำลังแต่งกิ่งหมักสีดาไว้แล้ว
กำลังแต่งกิ่ง
อืมผลผลิตหมักสีดาก็ขายดียื่นบ่ตาปีเนี่ย
โอ้ยบ่มี
โอ้ของแข้งของขา
อันนี้มันล้นตลาดแล้วนะมันบ่โอ้อุ้ยทำไม
ฮะ โอ้ตาเด้อนั่นน่ะตาห้อยหมักสีดา
นี่เบิ่ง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 
โอ้หมักม่วงแล้วดกดีไว้เนาะตาเนาะ ไปครับชมไปเรื่อยๆ
เพิ่นบอกขอพันดำเนิน
พ่นน่ะเบิ่งหมักฮุงแล้วก็ดก
พันดำเนินพันเอ
หมักฮุงดำเนินครับ เบิ่งดูครับหมักฮุงเราผัว
นี่เหรอ
ทั้งไหนตาทั้งพี่ทั้งพี่มาเบิ่งอีหยังอีกทั้งเนี่ยมะ
พันดำเนิน
กินเลยอยากกินแล้วนะ
เอา
เดี๋ยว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 
อันนนๆแล้วถมไว้ปลูกผลไม้อย่างเดียวเนาะตา
ผลไม้
โอ้เพียหมักสีดาแม่
นี่
นี่ปลูกไม้ติตาเนี่ย
สามปลูกไม้ด้วย
ป้าผัวต้นหมักสีดาครับเบิ่งพี่น้อง
นี่แปดเดือนเป็นหน่วยแล้วเนี่ย
แปดเดือนโอ้ทั้งนั้นห่อไว้หลายอยู่พอได้ขายอยู่ด้วยสันเนาะตา
นี่พอแล้ว พอได้ขาย
ผัวครับผัว โอ้หมักสีดานี่ทำเงินตลอดปีนบ่ตา
ตลอดปีส่งโรงพยาบาลเนาะ
โอ้ต้องเอาไปส่งโรงพยาบาลผัว
ส่งโรงพยาบาลบ่มีบ่มีผลไม้ส่งโรงพยาบาลนั่นน่ะ
ที่ โอ้หมักสีดาปลอดสารติตา
ถ้าปลอดสาร
ผัวพี่น้องเบิ่งพันเอียงก็คือตาเนี่ย
พันจิมจุ
พันกิมจู ผัวครับเบิ่ง
จิมจุไรเม็ด
เนื้อที่อนาบริเวณเราอันนี้นี่ตาคือปล่อยให้โล่งเนี่ยเฮ็ดหยังมันเนี่ย
โหนี่ปลูกพริกแล้วมันสามพันกว่าต้นเนี่ยมันขนาดนี้เนี่ย
โอ้โละหมักพริกออกแล้ว
เออลูกพริกออกวันนี้ปลูกมะเขือไปน่ะ
แต่ สิปลูกมะเขือต่อบ่เนี่ย
เออปลูกมะเขือ
โอ้ผัวครับหมักฮุงก็หลาย
นี่ ปลูกส้มโอน่ะ
ส้มโอก็มีหมักฮุงก็มี
ส้มโอ หุง
ทั้งนั้นเนี่ยตาหมักทันโกงของโน่ของเจ้าบ่น่ะ
โอ้นั่นนั่นพันของร้าน
ของร้านอีก
เออหมกทัน
อ่าหมักฮุงก็หลายพี่น้อง
นี่ของร้าน
หมักทันกระดก
ทันกระโดดกำลังเริ่มออกดอกออกดอกออกกำลังออกหน่วยแล้วจัง
เพียครับเบิ่งเนื้อที่เราดู แล้วว่าโน้นนี่สามไร่อย่างมากว้างแท้ย่างจนเมียแล้วเนาะตา แล้วหมักสมโอแล้วอีกเจ็ดไร่หุ่นนี้พี่น้อง
อยู่ทางใต้เว้ยนี่
แล้ว
นี่ทางเถิง
บ่เน้นเฮ็ดให้เฮ็ดนาน้ำเพิ่นเลยติตาเจ้า
เฮ็ด
โอ้มีหลายแปลงเตี่ย
เฮ็ดแปลงพุ่นอ้อย
โอ
พุ่นยี่สิบไร่พุ่น
้ แล้วอันนี้หมักม่วงพันธุ์อย่างตาคือบ่ค่อยเป็นดอกซั่นเนี่ย
บอกอันนี้นะต้นสำเร็จมันมันมันออกคือต้นต้นหักแก้ว
ต้น โอ้ บ่ปลูกที่พวกหรือตาเนี่ย
ที่แรกว่าที่บ่ปลูกเอามันนี่คล้ายคล้ายแก้วมังกร
โอ้
เนี่ยเลยปลูกหีตัดออกอยู่
อ่าหนาตึบเลยเนี่ยท่านเป็นหน่วยจากเทียบบ่ตาเนี่ย
ว้ายปีไก่มันทำคันกระทูบ เนี่ยต้นนั้นเนี่ยสามสามร้อยต้น
โอ้ เนี่ย
สามสามร้อยสามสามต้นร้อย
สามต้นร้อย
เออสามเนี่ยสามต้นร้อย
สับ
ร้อยร้อยร้อยหน่วยเนี่ยเขาทอเนี่ย
โอ้เนี่ย
มันดกหลาย
เนี่ย
มันดก
ปลูกระยะห่างจากเมตรเนี่ยตาเนี่ย
บ่นี่ผมบ่สิปลูกโถเอาบันไดนะคือว่ามันมีหม่องที่ปลูก
สองเมตรสำนวนเนี่ยเว้นนี่เนี่ย
นั่นละหิตัดดอกอยู่บ่ที่น่ะ
โอ้ต้องตัดเว้นต้นเนาะ
เออสิตัดดอกอยู่สิตั้งกิ่งอยู่
ป้าขนาดซ้ำนี่ก็เข่าบ่ได้หรอกแม่พี่น้องเบิ่งดูป่ะ
เออเบิ่ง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 
หนาตึบเลย อันนี้ก็น้ำดอกไม้กันดีตา เบิ่งพี่น้องเบิ่งสังเกตคันปลูกที่ไรมันดอกบ่ดกที่เนาะตาเนาะ
น้ำดอกไม้ มันได้ออก
ที่
มันไม่ได้ออก
ที่
ฉีดยาแล้วฉีดยาเร่งดอกแล้ว
ทั้งนั้น ทั้งนั้นคือดอกแถวว่างหันน่ะ
บ่นั่นต้นห้าแก้ว
โอ้นั่นต้นห้าแก้ว
ทางฟังกำลังออกเร็วต้นห้าแก้วอ้อมเร็วกว่า
โอ้มันเบิ่งอย่างโอ้อันนี้เฮ็ดเฮ็ดอย่างกิ่งพันธุ์ไว้ขายดิน่ะ
จ้าจ้าจ้า โอ้นี่ ลูกเขยมันนี่มาทาบ
โอ้ถ้าไว้แต่ขาย
มาทาบเหยียบ นี่ทาบตัดออก
โอ้ขายกิ่งพันธุ์พร้อมเด้อพี่น้องครับนี่
นี่ นี่เขามันติดแล้วก็ได้ตัดออก มันสีดากันมันสีดาทาบหมดเด้อว่ะ
พุด โอ้ บักสีดาก็ขายกิ่งพันธุ์บักม่วงก็ขายกิ่งพันธุ์เด้อพี่น้อง
เออ สามจริงร้อย
ผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเราเด้อครับ
สามสามจริงร้อย
เดี๋ยวครับผมรู้เบอร์โทรผมสิลงให้เด้อพี่น้อง
สีดา
เนี่ยครับพาชมสวนจันว่าแล้วเด้เนี่ย ชมแต่สวนผลไม้เนาะตาเนาะ
ครับ
มาบ่ทันสวนพริกสวนหยัง
พริกสามพันกว่าต้นนะ
โอ้พริกสามพันต้นมันลบโละแล้วแล้ว
มันขายโลละร้อยอร่อยด้วยมันนะ
แล้วสิปลูกมะเขือแล้วพี่น้อง
เพราะว่ามันเว้นปี
นี่ก็จะเป็นบ้านพักบ้านสวนแล้วเนาะตาเนาะ
ปลูกปลูกซ้ำปีเมื่อไรมันเกิดโรคพริก
โอ้นี่แหละครับคลิปนี้เป็นคลิปพาชมสวนก่อน
ต้นสวนก่อน
กำลังเป็นดอกเดี๋ยวผลผลิตเลี้ยงท้องย้ำใดขันบ่ลืมสิพาพี่น้องมาเบิ่งไม่ดอกครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมกับตากับฝากไว้ซ้ำนี่แหละครับผู้ใดมักก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ
ครับเรียนน้ำเรียนน้ำ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ